ทดลองก่อนนะ สวัสดีครับ อยู่กับผมหน่อง AnuchitO โปรแกรมเมอร์สายลำซิ่งครับ โอเค วันนี้เราจะมา ทำอะไรวะ วันนี้เราจะมาลงติดตั้ง copilot GitHub กันดูครับว่ามันจะติดตั้งยังไง แล้วก็มันสามารถใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง มาลุยกันเลย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราลองมาดูกันดีกว่าสักหน่อยครับว่าไอ้ AI pair programmer นี่คืออะไร เขาบอกว่า your AI pair programmer ก็คือเป็นคนที่มานั่ง pair กับเรา เหมือนกับเสมือนว่ามีคน pair อีกคนหนึ่ง เขามีเทคนิคสิ่งที่เรียกว่า pair programming ครับอยู่ใน extreme programming ก็คือเราใช้โปรแกรมเมอร์2คน มานั่งเขียนโปรแกรมด้วยกัน ช่วยกันเขียนโปรแกรม คนหนึงก็จะช่วย drive ก็คือเป็น navigator ครับ อีกคนนึงก็จะ drive แบบ driver ก็คือบางคนก็เรียก driver ว่า typist อย่างเงี้ยครับ ก็คือเป็นคนที่พิมพ์ คนที่เป็น navigator ก็จะบอกว่าจะพิมพ์ยังไง พิมพ์ไปทางไหน เราจะแก้ปัญหาไหนก่อนหลังครับ แบบนี้ ก็เขาเรียกว่า pair programming ทีนี้ไอ้ตัว copilot เนี่ยเขาก็ทำเสมือนว่าเราเขียนโปรแกรมอยู่กับเพื่อนเราอีกคนหนึ่งเหมือนกันเลยครับ แต่ว่ามันจะเจ๋งตรงที่ว่ามันจะสามารถที่จะ generate ก็คือ สร้างโค้ดที่เราอยากจะได้ขึ้นมาได้เลย แต่ว่าสิ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องให้context เขาสักนิดหนึ่งครับว่าเรากำลังพยายามจะทำอะไร พิมพ์คอมเมนต์ลงไปแล้วก็ให้บริบทกับ AI ก่อนว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่พยายามจะทำอะไร หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เปิดฟังก์ชันมาแล้วก็สร้างชื่อฟังก์ชันตัว AI เองครับก็จะ generate โค้ดขึ้นมาให้เราเลยครับ ตรงตามที่เราอยากจะ ทำมากที่สุด นั่นคือสิ่งที่มันทำเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะสังเกตเห็นได้ว่าของเหล่านี้ครับจะลดเวลาการพิมพ์ของเราไปได้เยอะเลยนะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะสามารถแบบ suggest ได้ด้วยนะ ก็คือแนะนำโค้ดได้หลาย ๆ แบบหลาย ๆ อัลกอริทึมให้กับเราด้วย นี่เป็นแบบนี้ก็คือสามารถดูอัลกอริทึมต่อไปได้ว่าอันนี้ match ไหมอันนี้ใช่ไหมใช่ของที่เราอยากจะได้ไหม คำถามคือ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าโค้ดเหล่านี้ มันทำงานถูกต้อง ตรงตามที่ เราตั้งใจเราอยากจะได้จริงๆ นั่นมันหมายความว่า เราต้องสามารถที่จะ verify ก็คือตรวจสอบโค้ดนี้ได้ใช่ไหมครับ ว่ามันทำงานถูกต้องตามที่เราอยากจะได้จริง ๆ หรือเปล่า และก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราควรจะมี ความสามารถมากพอที่จะอ่านโค้ดเหล่านี้รู้เรื่อง และก็อ่านออกว่าโค้ดเหล่านี้มันทำอะไร มันทำตรงตามที่เราอยากจะได้จริงหรือเปล่า ใช่ไหมครับ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ ความสามารถที่เราต้องมีณขณะนี้ และอีกคำถามคือถ้าสมมุติว่าในอนาคต เราใช้สิ่งนี้ไปเยอะๆ แล้ว AI มันจะเขียนโค้ดได้เองเก่งกว่าคนเลยหรือไม่ สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับก็คือทุกครั้งที่เราใช้ AI ครับ ทุกครั้งที่เราใช้มันบ่อยๆ มันเหมือนกับการ train มัน คือสอนมันเรื่อยๆ มันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันอาจจะถึงจุดที่ เราอาจจะตกงานเลยก็ได้ไหม มันก็เป็นไปได้ครับ แต่ว่า ถ้าเรายังเป็นแค่โปรแกรมเมอร์ที่ Copy โค้ดวาง แล้วก็อ่านโค้ดออก เราก็คงไม่แตกต่างอะไรจาก AI มากเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ แต่ว่าด้วยความสามารถของมนุษย์ที่ AI ทำไม่ได้ยังมีอีกหลายข้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน่องคิดว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ เราจะไม่ต้องเขียนโค้ดซ้ำๆ เราลดภาระในการเขียนโค้ดได้เยอะ มีประสิทธิภาพ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้เยอะขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวิธีการ verify ว่าโค้ดมันทำงานถูกต้องโน่นนี่นั่นก็ เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน ครับ อย่างแรกครับเราก็เปิดตัว VS Code ขึ้นมา แล้วก็ไปที่ Preference นะครับ แล้วก็ Extension แล้วก็ search คำว่า Copilot เราก็จะเห็น Copilot ขึ้นมาแล้ว แล้วก็กดติดตั้งฮะ เสร็จแล้วก็บอก sign in ด้วย GitHub แล้วก็ sign in ด้วย GitHub allow เปิด GitHub มาเลย Continue authorizes โอเค ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ นี่คือการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคน แต่ประเด็นก็คือว่า อันนี้มันเป็น preview version แล้วก็ เขาบอกว่า ถ้าเราจะมี access ที่จะสามารถใช้ extension นี้ได้เนี่ย ต้องเข้าไปจอย whitelist ก็คือไปรอคิวที่จะใช้งานครับ ก็ กด sign up ตรงนี้ฮะ อันนี้เขาก็บอกว่า โอเค มี limitation ในการใช้งาน blah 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 สำหรับกลุ่มทดลองก่อนนะ ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนถึงเราจะ มีความขัดข้องเกี่ยวกับ Copilot แล้วก็ไม่สามารถใช้มันได้ตอนนี้ แต่ว่า เรายังมีหมอลำครับ
ทองละหันของแนวได้โย่หันทองละหันของแนวได้เด้อก็ใจไอ้บ่จะเลยจำเนื้อหรือบ่บอกเลยน้องก็
โอเค พอแล้ว <laughs> โอเค ไม่เป็นไร แต่ว่าวิธีการติดตั้งง่ายมากครับ แค่ไปที่ extension ของ VS Code แล้วเราก็สามารถที่จะกด install ได้เลย ครับ เอาละ ก็นั่นก็คือคร่าวๆของ AI pair programming หรือเขาเรียกว่า GitHub Copilot ครับหวังว่าเราจะได้ใช้มันเร็วๆนี้ ไว้พ้อกันใหม่ครับเทื่อหน้ากับผมหน่อง AnuchitO โปรแกรมเมอร์สายลำซิ่งครับ